สำบายดีเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดแกงหน่อไม้สไตล์คนอยู่กรุงเทพหั้นแหละเนาะ นี่ก็สิได้ผักขะแยงเมื่อกี้เก็บมาแต่สวนใหม่ๆแห่ๆมีเห็ดฟางหนึ่งโล มีเห็ดออรินกิญี่ปุ่นเชแปน มะอึ มาตั้งหม้อกันเลยเนาะ เออใส่น้ำยานางซื้อมาห้าบาทพะนา อันนี้เขาคั้นมาเข้มข้นสุดๆเลยนะ อันนี้แซ่บห้าบาท เออ ใส่มะอึลงไปเนาะเพื่อมันจะได้สุกไวเนาะมะอึเนาะ เอาปลาร้าลงไปจ้า นัวๆจ้า เอ่อ อันนี้ก็เป็นอาหารสไตล์คำว่าเอื้อนพอแล้ว ใส่ซูนัวลงไปของแซ่บของเฮาใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะ รอให้น้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งก่อน ค่อยเอาเห็ดลงไป รอเพิ่นสักแป๊บก่อนเด้อ อืม เป็นอาหารสไตล์ลาว ดิสคำว่าเอื้อนนะคะก็ตั้งโต๊ะสวยๆ เอามากินกับหมูนะคะ พุ่นแหละ เออ มันเดือดแล้ว มันเดือดแล้ว เออ มันเดือดสักพัก เออ เติมเกลือลงไปเนาะ เออ บ่ต้องเติมหลายเนาะ มันสิเค็ม เฮาเติมหน่อยนึงก่อน เพราะว่าตอนร้อนมันก็เป็นจืดๆเนาะ เวลามันเย็นแล้วมันสิเค็มได้แกงหน่อไม้นี่หั้นนะ อืม น้ำเดือดแล้วพุ่นน่ะ น้ำยานางบักเขียวปานน้ำมรกตโลด ว้าย เป็นตาแซ่บคักเลย ของโปรดเลยนะเนี่ย ของโปรดของหนูเลยค่ะ พุ่นแหละ เออ เดือดแล้วเอาเห็ดฟางลงไปเนาะ ที่จริงน้ำยานางมันก็น้อยๆเดียวนึงดอก แต่เวลาแกงแล้วน้ำมันสิหลายเด้สุเจ้าเอ้ย อืม เอาชิปุ่นลงไปนะคะ ออรินเกะ แล้วก็เห็ดเล็กๆอ่ะ แล้วก็เห็ด อ่า หูหนูนะคะ เห็ดขอนนะคะ แบบลาวๆนะจ๊ะ ปิดฝาหน่อยนึง ท่าให้มันเดือดก่อน นี่เราก็มาเตรียม เก็บมาแต่สวนใหม่ๆเนาะ หอมดอกผักสะแยง ยามแลงค่ำลงมาเด็ดเอาอ่อนๆนั่นแหละ เพราะว่ามันจะได้กินง่ายเนาะ ยามใส่ลงไปเนาะ อืม ค่อยกัน ค่อยก็มักกินผักขะแยงใส่แล้วมันเป็นนัวๆดีหั้นนะ อืม เลือดคักได้นี่ เป็นตาแซ่บบ่สุเจ้าเอ้ย โอ้ เสียงเดือดเพิ่นนี่ ฟุดๆเลย นั่นแหละ จักหน่อยเฮาก็ ให้มันเฮ็ดสุกจักหน่อยเนาะ แล้วก็ซิมเบิ่ง ว่าได้หรือยัง ได้ตามรสชาติที่ต้องการหรือยังแบบนี้ เบิ่งก่อนมะอื้อสุกบ่ ซิมเบิ่ง อืม ขาดหยังเนาะบัดนี้เนาะ ขาดหยัง ขาดหยัง โอ้ย เสียงเดือดเนี่ย หอมมากเลย หอมมาใส่ดังต้วยๆ คึดฮอดบ้านเฮาแกงแบบซี้ล่ะหั้นนะสุเจ้าเอ้ย โอ้ย อันนี้บ่ได้ตำข้าวเบื่อใส่เด้อ เฮาใส่ข้าวคั่วแทนเด้อ เพราะว่าอยู่กรุงเทพข้าวก็ไปนึ่งหมดและลืม ใส่ข้าวคั่วก็ได้จ้ะ เอาแบบที่สบายใจแล้วกันนะจ๊ะ ว้าย <laughs> ซิมเบิ่งเองเนาะ บัดนี้ใส่ข้าวคั่วล่ะ รสชาติเพิ่นก็สิแบบว่าออกนัวๆ เช็คเบิ่งว่าเบื่อบ่เบื่อ <laughs> นั่นแหละ เอาซิมเบิ่งบัดนี้หั้นนะ มันเดือดแล้ว เดี๋ยวเห็ดสุกเฮาก็สิใส่ผักขะแยงลงไปเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแบบนี้นะ ถ้าให้มันเดือดเบิ่งเด้อ ขะล้นขะล้นไป อุ้ย อย่าคนหลาย มันอื้อมันสิเละ โอ้ย ชิมเบิ่งก่อน หั่นละ เดือดไปสิ หอมห่วยๆ เอาใส่ผักขะแยงลงไป ปิดเตาเด้อ มันสิเปื่อยเด้อ ข้อยบ่มักเปื่อยเด้ คันเฮาบ่ปิดเตาหั่นมันสิค่อนข้างเปื่อยเด้อเจ้าเอ้ย ผักขะแยงค่ะ ข้อยสิปิดเตาแล้วก็สิขะล้นขะล้นแน่ ให้มันแบบได้ที่แน่ สุกๆแน่สิ คันเฮาบ่ปิดเตาหั่น แล้วก็ปิดฝาหม้อเลยเปื่อยเด้ บ่แซ่บ นี่แบบนี้ข้อยมักแซ่บแบบฮวดๆ ฮาดๆแน่ แบบนี้แหละ แกงหน่อไม้แบบบ้านเฮา หรือว่าแบบสายกรุงเทพง่ายๆในบ้านเฮา โอ้ย มาใหม่ๆแฮ่งแซ่บกว่านี้อีก อันนี้เป็นแกงหน่อไม้แบบลาวๆนะจ๊ะ บ่ได้เติมน้ำแต่อย่างใด น้ำยานางสดๆ คน คนให้อะผักขะแยงมันสุกแน่หั้นนะ สิได้เซาเหม็นขิวแน่ อืม โอ้ย ไปเตรียมข้าวไว้ก่อนเด้อแบบนี้ น้ำลายแตก นี่แหละ คันมีปลาตำใส่ก็สิแบบว่าคักหลายกว่านี้อีก นี่ประมาณนี้แหละ เออ ข้อยมักหวดหวด ว้าย ให้เบิ่งจนจบคลิปกดติดตามให้แด่เด้อ ช่องสาวน้อยร้อยเอ็ด ขอบคุณจ้า